สวัสดีค่ะ วันนี้มาย้ายกล้ามะเขือนะคะ
นี่
อันนี้เป็นกล้ามะเขือของช่องพี่ยาค่ะ ที่พี่ยาส่งเมล็ดมาให้ค่ะ
ส่งส่งดินก้อนอะไร นี่ดินขี้ไก่เอ้ยไม่ใช่ดินขี้ไก่ไก่ดินในคอไก่
อันนี้ดินที่อยู่ในคอกไก่นะคะ แล้วก็แล้วก็ <laughs> เอามาผสมค่ะ เพื่อที่จะย้ายต้นกล้ามะเขือ ต้นกล้ามะเขือไข่เต่าสีขาวค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาย้ายลงกระถางใหญ่เลยนะคะ ตอนแรกเขาอยู่ในกระถางเล็กๆค่ะ สารอาหารก็หมดแล้ว ย้ายลงกระถางใหญ่ค่ะ เพื่อที่เพิ่มสารอาหารให้ต้นมะเขือ ช่องพี่ยาช่องเกษตรพาเพลินนะคะ ส่งมาให้
ดินในนู้นกันเดี๋ยวไป เอาดินใบไม้มักกัน เองเดียวนี้
อันนี้ดินที่อยู่ในคอกไก่เหมือนกันค่ะ
นี่ดินใบไม้มักนี่มาเลย
อัตราส่วนไม่มีสูตรตายตัวนะคะ
เนี่ยใบไม้ที่เรามักเองเลยมักผมมักนานๆ
ใบไม้ค่ะที่ได้ทำการหมักเอาไว้เขาก็ย่อยสลายแล้วนะคะนำไปผสมปลูกต้นมะเขือค่ะ
นี่กลายเป็นดินเลยไหม ดินดำดีกันแล้ว เนี่ยใบไม้มีประโยชน์ว่ากวาดสัตว์แล้วไอ้ว่ากวาดเผาแล้ว เรากวาดแล้วมันถึงเอามามักทำปุ๋ยปลูกต้นไม้ได้ ดำปิกเลยดินนะ อ่าเต็มตั้งแล้ว กล่าวก็เลยมาสิแต่กล่าวนี้ก่อนเดี๋ยวมันไม่กล่าวกัน อุ้ยครับครับครับ แต่อันอันอันนี้พอ ขี้ไก่มัก ขี้ไก่มักกับไอ้ใบใบไม้ทำปุ๋ย
อันนี้เป็นขี้ไก่หมักค่ะที่หมักกับเศษใบไม้นะคะ เขาหมดความร้อนแล้วค่ะ
อันนี้ อันนี้ต้องใส่ยามาใส่มาเรื่อง ขี้ควายล้วนๆนะขี้ควายมักมักให้หายแล้วนี่หายร้อนแล้ว
ผสมลงไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็เคล้า ก็เสร็จใหม่ลงของตะกี้กันในยันกันดินกันดินล้วน ทีเลยเนี่ย
โอ้โห
นี่มันนานคือเร็วไม่ได้ย้ายไม่ได้ย้าย มราเต็มตันเลย อยู่แน่นานคือเราไม่ได้ย้ายมัน
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งต้น ย้ายบ้านใหม่ให้ต้นมะเขือค่ะ